ครับวันนี้อย่าลืมดูกันนะจ๊ะสาวๆสำหรับลิเวอร์พูลของเราเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนเลสเตอร์ซิตี้ทีมจากแชมเปี้ยนชิพนะครับผมที่เพิ่งตกลงไปนะครับผมในฤดูที่ผ่านมาก็ คาราบาวครับนะครับผมในรอบสามนัดนี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า ใครที่วนหาช่องดูในเน็ตอยู่ไม่ต้องห่วงนะครับผมไทยรัฐทีวีบ้านเราช่องสามสิบสองนะครับผมพวก ได้ทำการซื้อลิขสิทธิ์นะครับผมแล้วเลือกที่จะถ่ายลิเวอร์พูลเป็นคู่แรกเปิดหัวเลยนะครับผมโหต้องขอบคุณไทยรัฐด้วยนะครับผมนี่พูดนี่ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ไปพูดถึงเกมความพร้อมสำหรับทั้งสองทีมมาหน่อยครับผมสำหรับลิเวอร์พูลเราน่าจะ rotation เยอะแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเป็นบอลถ้วยที่ อยากจะลองใช้เด็กๆหลายๆคนนะครับผมคิดว่าสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันนะครับผมคิดว่าเป็นใครกันบ้างลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ส่วนตัวของผมนะผมขอคาดเดาไปที่ประตูเนี่ยคงเป็นทางด้านเควินเคลเลเฮอร์อย่างแน่นอนนะครับผมจองไว้อยู่แล้วนะครับสำหรับถ้วยนี้ส่วนเซนเตอร์คู่เนี่ยผมอยากให้ลองจาเรลคอนซ่ากับทางด้าน โกนาเต้นะครับผมเพราะว่าคอนซ่าเนี่ยดูเหมือนทรงเนี่ยจะคล้ายๆพี่ใหญ่ของเราวาจิฟันไดนะผมส่วนแบ็กสองข้างเนี่ยมองว่าซ้ายเนี่ยเป็นคอตตาซิมิคาร์แน่นอนที่เพิ่งต่อสัญญากับเราไป ส่วนขวาเนี่ยอาจจะเป็นโจโกเมสหรือเป็นทางด้านสเตฟานไบเซติกนะครับผมเพราะว่าสเตฟานไบเซติกเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือเขาสามารถขุบมาเป็นกลางอีกตัวหนึ่งได้นะครับผม แต่บอกตรงๆนะผมโคตรไม่ชอบเลยไอ้แผน invert เนี่ยโคตรไม่ชอบเลยมันมีช่องโหว่นะครับผม ส่วนกลางสามตัวเนี่ยมองไปถึงทางด้านเอนโดยืนตรงกลางส่วนซ้ายเนี่ยเป็นแลนกาเวนเบิร์ดส่วนขวาเนี่ยจะเป็นฮาวิเอเลียนนะครับผม สามตัวนะครับโอ้โหไม่เอาลงไม่ได้ครับเจ้าหนูเบนโดกนะครับผมต้องลงแทนบังเราอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนตรงกลางเนี่ยมองว่าน่าจะได้เป็นโอกาสของทางด้านโคดี้กักโปนะครับผมส่วนซ้ายมือเนี่ยคงเป็นเดียโกโจต้านะครับ เป็นไงบ้างครับ rotation หมดทุกคนเลยครับผมคิดว่าเป็นไงบ้างสำหรับฤดูกาลนี้ผมถือว่าโอเคนะครับผมถือว่า ดีกว่าฤดูก่อนๆนะครับผมที่เวลา rotation แล้วรู้สึกว่าทีมเนี่ยยั่วเลยนะครับผม ยั่วแบบย้วยดิครับย้วยแบบย้วยแบบยวบเลยนะครับคือแบบ ไม่มีทรงที่เดี๋ยวว่ามาทดแทนกันได้สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยก็อย่าประมาทไม่ได้นะครับผมเลสเตอร์ก็ยังมีความเก่าเกมอยู่แล้วก็เป็นคู่กัดของเราเสมอนะผมเจมี่วาร์ดี้ตัวแสบๆนี่นะผมต้องบอกว่าอันตรายเหมือนเดิมแต่ไม่รู้ว่านัดนี้จะโดน rotation ไม่ได้ลงหรือเปล่านะครับผมอาจจะเป็นพวกตัวสำรองคนอื่นนะครับผม เช่นพวก อีเดนาโชนะครับผมแล้วก็แฮร์รี่วิงอะไรพวกนี้นะผมก็ไปอยู่กับเลสเตอร์นะครับผมนอกนั้นก็ จริงๆอะเลสเตอร์ไม่มีอะไรมากครับผมอย่าไปโดนสวนกลับอย่างเดียวก็พอส่วนแนวรับเนี่ยผมว่าเขารั่วเหมือนเดิมนะครับผมพวกวอลฟาร์ดอะไรนู่นนี่นะเวสเตอร์การ์ดเนี่ยพวกเนี้ย เอาแนวรุกของเราไม่อยู่แน่นอนครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมดูนะครับผมสำหรับเด็กหงส์ทุกท่านนะครับผมหนึ่งตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับผมดึกอีกแล้วนะครับผมแต่ก็เตะกันหลายคู่นะครับผมมีบิ๊กแมตช์หลายคู่เหมือนกันมีนิวคาสเซิลเจอกับทางด้านแมนซิตี้แล้วก็พวกอะไรนะครับเชลซีไบรตันเบรนท์ฟอร์ดอาร์เซนอลมีหลายคู่เหมือนกันครับผมจบเกมก็น่าจะวันพรุ่งนี้นะครับผมเหลือวันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับผมน่าจะทำการจับฉลากรอบต่อไปกันเลยนะครับผม ก็สำหรับเด๋อก่อนเกมวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมเด๋อเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กันให้ด้วยนะครับผมมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เจอกันใหม่สวัสดีครับผม